คนแรกเลย
เหรอเป็นไงตื่นเต้นไหม
จะเต้น จะโดนจากฝั่งไหน ขอแค่ไม่เข้าปากก็พอ หนูอิ่มแล้ว
2 3
สู้ๆพี่ซินเซียเราต้องแบบดูสถานการณ์ก่อนว่าเป็นยังไงเป็นแบบทีม observe
Observe ก่อนหนึ่ง
ดูทรง
แล้ว
ทรง
โหสุดแต่เราต้องสู้ค่ะ ถ้าโพสอะไรดีพี่หนูยังไม่แน่ใจเลย
เข้าปาก รู้สึกได้ว่ามันหนักๆอยู่นะเพราะมันเป็นดินมันแป๊บเดียวเองนะแต่ว่ารูปที่ออกมาคือแบบสวยมากเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะ
คิดท่าโพสยากไหม
ไม่นะคะเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติมาก
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back.
แรงมาก
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
พอตอนแรกอาจจะแบบว่าเสียวหรือกลัวใช่ไหมคะแต่ว่าพอดูแล้วอะเราก็จะเริ่มคำนวณได้ว่าโอเคแรงกระแทกประมาณนี้ก็จะไม่ค่อยกลัวก็จะกล้ามากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ก็แดดเริ่มร้อนนิดนึงเราก็ต้องสู้สายตานิดนึงต้องตาแข็งได้เดี๋ยวไปต่อช็อตเซต2ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เป็น photoshoot ที่แบบไม่มีทางหาได้จากที่ไหนค่ะสนุกค่ะมีทั้งน้ำทั้งฟองทั้งดินคือทุกอย่างครบ ทุกคนต้องแบบว่าเกรงแล้วก็ลองดูน้ำดูอะไรแล้วก็แบบว่าต้องระวังไม่ให้เข้าตาเพราะว่าอย่างของคิวก็จะมีปัญหาเข้าตาบ่อยแป๊บเดียวก็จะเสร็จ
เธออาจจะโดนรูปหนึ่งมัน ไหวไหมอีกที
ได้ค่ะพี่ได้
นะเจขอรูปหนึ่ง
แต่ว่ารูปสวยแน่นอนค่ะ หรือว่า
ไปคิวต่อไป
เดี๋ยวเรามาโอน้อยออกกันวิธีแบบแมนๆ
โอน้อยออก
น้อยออก โอเคค่ะ เป่ายิงฉุบ สู้เขาพี่จะคอยเป็นกำลังใจให้
Go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying,
ยังโอเค ตอนที่โดนสาดครั้งแรกตื่นเต้นที่สุดค่ะ สวย strong
you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเนิร์ฟกับฟางถ่ายต่อ
Go, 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 go.
สนุกดีค่ะ ชาฮีโร่สงกรานต์ค่ะ
Go, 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 slow, go, still go, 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 still go. I never answer no, man, I still go.
Everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
ถ่ายเอฟเฟกต์ได้นะเนี่ย
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
มันไม่เป็นเขาว่าเปามาแฝงวะ เอ้า เออสาวผมละ
Everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
น้องเก่งมาก เข้มแข็งแข็งแรง <laughs> อดทน ก็เป็นอะไรที่แบบว่าคนที่ไม่เคยถ่ายรูปหรือเจอเหตุการณ์อะไรมาก่อนปุ๊บในช่วงแรกอาจจะตื่นเต้น ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มแบบรู้จังหวะรู้วิธีการแล้วก็รู้ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นก็ทำให้น้องแบบว่ามีสติในการควบคุมการรับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเข้ามาได้ดีขึ้น
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we
ค่ะวันนี้เราก็ได้มาราดดินกันเนาะก็สนุกมากเลยค่ะ ได้มีการลองแบบว่าสาดดินใส่แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าแบบมันแปลกใหม่มากแล้วก็สนุกมากใช่ไหมทุกคน ใช่ใช่แล้วแบบว่ารูปก็คือสวยมากด้วยอ่ะ
ว้าวบอกเลยว้าวปัง
ใช่คือหนูโดนหนักสุดเพราะว่าพี่เขาบอกว่ายิ่งหนักยิ่งสวยค่ะ
สนุกดีนะ เพราะว่าตอนของเซียถ่ายตอนเช้าก็เลยอากาศอาจจะยังไม่ร้อนมาก ก็ยัง enjoy กับการถ่ายอยู่
ตอนแรกอะก็คือมีแดดใช่ไหมคะ เสร็จแล้วอยู่ดีแดดก็หาย แล้วฝนก็ตกค่ะก็คือแบบสู้ชีวิตมาก
เป็นการถ่ายแบบรูปแบบใหม่ที่แบบจะไม่สามารถหาได้จากที่ไหนจริงๆอะค่ะ
พี่ติวก็คือชมตลอด สวยมากสวยมาก
คอย create ท่าให้ด้วย โอเคนะ
ก็สำหรับครั้งหน้านะคะ ว่าเราจะไปทำอะไรกันก็อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะคะ
เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
To a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.